สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ Protect หรือว่าป้องกัน Worksheet การป้องกันหมายถึงการที่เราไม่ให้คนอื่นเข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลของเรา เราสามารถป้องกันทั้ง Worksheet ก็ได้ อย่างเช่น Worksheet นี้นะครับ ผมป้องกันไว้เรียบร้อยแล้ว คีย์ไม่ได้แล้วนะครับ แก้ไขก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่งผมทำการ Protect หรือว่าป้องกันชีตนี้ไว้ ไม่มีผลต่อชีตอื่นนะครับ ชีตอื่นผมก็สามารถคีย์ได้ปกติแบบนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เป็นการป้องกัน Worksheet หรือว่ากลุ่มเซลล์ หรือว่าเซลล์ใดเซลล์หนึ่งในชีตนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าคุณต้องการป้องกันทั้ง Workbook คุณก็ไปที่ไฟล์ เลือก Info มาในส่วนของ Protect Workbook เลือก Encrypt Password อันนี้เป็นการป้องกันทั้งไฟล์เลยนะครับ ผมก็กด Cancel ไปนะครับ เพราะคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการ Protect Worksheet เท่านั้น ตอนนี้ผมทำการ Protect ไว้นะครับ ผมขอยกเลิก Protect ก่อนนะครับ ไปที่เครื่องมือ Review แล้วก็มาคลิกตรง Unprotect Sheet ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ก็สามารถคีย์ได้ปกติ ถ้าผมต้องการจะ Protect ทั้ง Worksheet เลือก Select All ตรงนี้นะครับ ระหว่าง A กับเลข 1 หรือกด Ctrl A ก็ได้ ผมคลิกตรงนี้นะครับ ที่เป็นสีเทาๆตรงนี้ ไปที่เครื่องมือ Review คลิก Protect Sheet คุณจะใส่ Password หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าผมไม่ใส่ Password ผมก็กดโอเคไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนบอกว่าเอาแค่นี้ถ้าเกิดคนอื่นก็รู้ก็มา unprotect สิ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณก็ต้องใส่ password ครับ ยกเลิกไปก่อน unprotect ตอนที่คุณกด unprotect ตรงนี้นะครับ คุณไม่ต้องไปเลือก select all นะครับ คุณสามารถกด unprotect ได้เลย ผมไป protect sheet ใหม่ ใส่ password 1 2 3 4 กดโอเค ให้ใส่ password อีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4 enter เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ แก้ไขไม่ได้ ถ้าผมต้องการแก้ไขข้อมูล ผมต้องไปคลิกที่ review ในส่วนของ unprotect sheet คลิกหนึ่งครั้ง ใส่ password ไปนะครับ 1 2 3 4 แต่คุณควรจะตั้ง password อื่นนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่าง กดโอเค แค่นี้คุณก็กลับมาแก้ไขชีตนี้ได้แล้วนะครับสำหรับตัวอย่างนี้ข้อมูลที่เป็นชื่อที่อยู่เราจะไม่ให้เขาแก้ไข เพราะว่าถ้าเกิดแก้ไขเดี๋ยวข้อมูลจะมั่วนะครับ แต่ว่าในส่วนของค่าคอมมิชชั่นตรงนี้ เราสามารถแก้ไขได้ ถ้าเราต้องการจะแก้ไขบางส่วน วิธีการคือผมคลุมเซลล์นี้ เอาเมาส์ชี้ไปคลิกขวาหนึ่งครั้ง แล้วเลือกรูปแบบเซลล์ รูปแบบเซลล์นี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ ในกรณีที่คุณ Protect อยู่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะคลิกขวาให้ขึ้นคำว่ารูปแบบเซลล์ หรือว่า format cell ตรงนี้ คุณต้องยกเลิกการ Protect ไปก่อน คลิกขวาหนึ่งครั้ง format cell หรือกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็กดเลข1เลข1อยู่ตรงแถวที่2ของคีย์บอร์ดนะครับ ไม่ใช่ว่าเลข1ข้างๆเลข1ข้างๆใช้ไม่ได้ กด Ctrl ค้างไว้กดเลข1ตรงแถวที่2ของคีย์บอร์ด ได้อย่างนี้นะครับ จะเห็นแท็บ protection ตรงนี้ มีขีดถูกคำว่าล็อก คลิก1ครั้งให้ขีดถูกหายไปก่อน แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็ไปคลิกเลือกทั้งหมด แล้วก็ไป protect sheet ผมจะไม่ใส่ password นะครับ ผมกดโอเคเลย แล้วก็ไปคลิกเซลล์นี้เพื่อจะแก้ไขแก้ไขไม่ได้ แก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคลิกเซลล์นี้ เราก็สามารถจะแก้ไขได้นะครับ Enter เห็นไหมครับ มันแก้ไขได้แล้ว แล้วถ้าเกิดข้อมูลของคุณเป็นแบบนี้ ส่วนที่เป็นสีเหลืองที่ผมทำไว้นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นคุณจะเลือกยังไง คุณมาคลุมดำแบบนี้ แล้วกด Ctrl ค้างไว้มาคลิกทีละเซลล์อย่างนี้มันก็เสียเวลาใช่ไหมครับ เราสามารถเลือกเฉพาะสีได้เลยนะครับ ไปที่ File and Select เลือกไฟล์ ในส่วนของ Format ตรงนี้จะมีปุ่มเล็กๆ อยู่หลัง Format คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกคำว่า Format แล้วเลื่อนมาคำว่า Fill คุณ Fill สีเหลืองก็คลิกสีเหลืองกดโอเค แล้วก็มาคลิกปุ่ม Fill All ด้านล่างนี้ก็จะแสดงเซลล์ที่เป็นสีเหลืองหมดเลย คือสีตรงที่เราเลือกตรงนี้นะครับ กด Ctrl A พอกด Ctrl A นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเลือกให้เราทั้งหมด แต่ถ้าเกิดคุณต้องการยกเลิกที่คุณเลือกไว้ สีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าคุณไม่เอาว่างั้นเถอะ คุณก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วไปคลิกเลือกเห็นไหมครับ ตรงนี้ Pay Date แล้วก็ตรงนี้เป็นวันที่กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกหนึ่งครั้ง อันนี้ปิดไปได้เลยนะครับ เอาเมาส์ชี้ที่เซลล์ใดเซลล์หนึ่งที่เราเลือกไว้คลิกขวาหนึ่งครั้ง เลือก Format Cell หรือกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็กดเลข1ไปคลิกคำว่า Protection มันมีคำว่าล็อกตรงนี้ครับ ติ๊กออกไปนะครับ อย่าให้มีเครื่องหมายขีดถูก ให้เป็นว่างเปล่า แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกทั้งหมดนี้ ไปที่ Review Protect Sheet กดโอเคนะครับ เซลล์อื่นก็จะแก้ไขไม่ได้ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็แก้ไขไม่ได้ แต่เซลล์ที่เราเลือกไว้ตะกี้แก้ไขได้ไหมลองดูสิ ได้นะครับ ตรงนี้ก็แก้ไขได้ แล้วถ้าคุณต้องการให้มันล็อกหมดทั้งชีตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ตรงนี้ไม่ล็อกอยู่เปลี่ยนใจ อยากให้มันล็อกทั้งชีตเลย คุณก็ไปเลือกตรงนี้นะครับ select all อีกทีหนึ่งเอาเมาส์ชี้ที่ชีตคลิกขวาหนึ่งครั้ง เลือก format cell หรือไปกด Ctrl เลข1ก็ได้ ในส่วนของ protection ตรงนี้นะครับ ไปคลิกให้มีขีดถูกคำว่าล็อก เพื่อจะบอกว่าทุกเซลล์ในชีตนี้สามารถล็อกได้นะ เสร็จแล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นคุณก็ไป protect อีกทีหนึ่งกดโอเคนะครับ มันก็จะล็อกไปหมดเลยทั้งชีตนะครับ การล็อกชีตหรือว่าการ protect sheet นอกจากคุณจะพิมพ์ข้อมูลไม่ได้ หรือว่าแก้ไขข้อมูลไม่ได้แล้ว ความกว้างของคอลัมน์ ความสูงของแถว คุณก็ไม่สามารถที่จะยืดได้หดได้นะครับ ถ้าอยากจะขยายความกว้างของคอลัมน์ความสูงของแถว คุณต้อง unlock ไปก่อน หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ